ค่ะวันนี้มาพบกับช่องอ้ำนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดของเรานะคะ และ วันนี้นะคะ เราก็จะมีสกุชชี่ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะชิ้นแรกก็จะเป็นสกุชชี่ผักกาดนะคะ นี่นะผักกาด จะรอนิดนึงนะคะ ดูชิ้นที่สองเลยค่ะ นี่นะคะชิ้นสองจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ราดซอสช็อกโกแลตกับวิปครีมแล้วก็มีเกล็ดด้วยนะ อันนี้ไม่ slow เลย ดูชิ้นที่สามกันเลยค่ะ นี่นะคะมีคนประกาศเสียงต้องขออภัยด้วยนะ นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ปังก้อนหน้ายิ้มหรือปังแผ่นหน้ายิ้มค่ะ อันนี้เราทำเองนะคะ นี่นะคะเป็นชื่อเบน ของเขานะ ไปดูชิ้นที่สี่กันเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นชิ้นที่สี่ของเรานะคะ ที่จะเป็นซาลาเปาคิตตี้นะคะ จะเป็น ไปดูชิ้นที่ห้ากันเลยค่ะ อันนี้เป็น ปังแผ่นหรือปังปอมไม่ใช่ปังปอมค่ะเป็นปังก้อนหรือเปล่านะคะ เป็นปังก้อนหรือปังปอเนี่ยแหละ ไปดูชิ้นที่หกกันเลยค่ะ ชิ้นที่จะเป็นบัน หน้าบาดเจ็บหรือเปล่านะคะ เราไม่รู้จักสักเท่าไหร่นะ นี่นะ ดูชิ้นที่เจ็ดกันเลยค่ะเจ็ด ชิ้นที่เราก็จะเป็นครัวซอง หอมด้วยนะ ชิ้นที่แปดกันเลยค่ะ แปดนะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะแต่คนละ ชิ้นกับของอันนี้ใส่แพ็กเกจไว้นะ ไปดูชิ้นที่9กันเลยโอ้โอ้โอ้ดูชิ้นที่9กันเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นชิ้นที่9เป็นแก้วมังกรนะ แค่บางกรอบเหมือนกันแต่ เหมือนจริงมากเลยนะคะ น่ากินมากเลยไปดูชิ้นที่10กันเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นชิ้นที่10สโลว์มากนะเป็นบันกุเดทามะนะคะเป็นบันไข่กุเดทามะ สโลว์มากนุ่มสโลว์นะคะ ชิ้นที่11ค่ะชิ้นที่11เป็นปังปอนนะคะ นี่น่าจะมีเยอะอยู่มากเลยนะคะ เป็นปัง ปอนนะคะ ชิ้นที่เท่าไหร่กันแล้วเนี่ยชิ้นที่11ค่ะไปดูชิ้นที่12กันเลยค่ะไปกันเลย นี่นะคะจะเป็นชิ้นที่12นะชิ้นที่12จะเป็นพีซนะคะ พีซนะคะไปดูชิ้นที่13กันเลยค่ะไปกันเลย ชิ้นที่13เขาจะเป็นคัพเค้กนะ ไม่สโลเลย เป็นคัพ ไปชิ้นที่14กันเลยค่ะไปกันเลย ชิ้นที่จะเป็นโดนัทนะคะ ตัวนี้อันนี้เยอะนะคะ มันจะขาดนะคะดูชิ้นที่15กันเลยค่ะ15นะคะจะเป็นปังแผ่นนะ เรานะไม่แน่ใจว่าปังแผ่นเริ่มแลหรือยัง เราน่าจะแลแล้วนะ ไปดูชิ้นที่16กันเลยค่ะ16เป็นแพนด้าบันนะคะ ตัวชมพู ดำนิดนึงนะตัวนี้มันเลอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวชิ้นที่17กันเลยค่ะนี่ค่ะจะเป็นชิ้นที่17นะเป็นแพนด้าบันโดนกัดนะคะ ไปดูชิ้นที่18กันเลยค่ะไปกันเลย นี่นะคะจะเป็นซูกุชิ My Melody นะคะเหมือนมันแข็งมากเลย นะคะมันจะไม่บีบนานนะ ชิ้นเท่าไหร่แล้วนี่18แล้วใช่ไหม ต่อไปชิ้นที่19ค่ะไปดูกันเลยชิ้นที่19จะเป็นบันหน้างงนะ ดูชิ้นที่20กันเลย นี่นะคะ20จะเป็นครัวซอง จะเป็นขวดซอง แล้วก็ชิ้นที่ 21หรือเปล่าคะ21นะคะ โอเค นี่นะคะ ชิ้นที่21นะคะ เป็นบันแมลงเต่าทองสีเขียว ชิ้นที่22กันเลยค่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่นะคะจะเป็นชิ้นที่22นะคะ จะเป็นของก๊อฟนะคะ เป็นแพนด้ามีจุกตรงนี้ด้วยเห็นไหมเห็นจุกไหม งานบีกันเลย ซื้อมาตามราคานี้เลยนะ299 บาทนะคะ ตัวใหญ่พอดีมือมากเลย จุกก็น่ารักนะคะ ในชิ้นที่22นะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เรามี23ชิ้นเนาะ ไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย นี่นะคะจะเป็นชิ้นที่23คือชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นหนูแฮมสเตอร์นะ เป็นของก๊อฟเหมือนกันนะคะ แฮมสเตอร์เขาไม่แกะนะ เราไม่แกะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องอั้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย